ค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นการคัดเลือกพันธุ์นะคะ ให้เราปลูกแล้วน้ำเป็นน้ำหอมที่อร่อยค่ะ ก็คือหนึ่ง เลือกจากสวนที่ได้มีความน่าเชื่อถือค่ะ เหมือนเราได้ดูตั้งแต่ต้นกำเนิดของสวนค่ะว่ามาจากที่ไหน ตัวนี้นะคะก็คือเป็นขนาดอยู่ที่พอเหมาะในการปลูกนะคะ ก็คือประมาณ ห้าสิบถึงแปดสิบ เซนค่ะ เป็นขนาดที่สามารถปลูกได้รอดที่สุดนะคะ แถบตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดเขาเป็นสีเหลืองหรือเป็นสีส้มอะค่ะ เรา ไม่นิยมเอามาปลูก เพราะว่าเนื่องจากเป็นมะพร้าวกลายค่ะ ก็คือเกิดการกลายพันธุ์ และลำต้นเขานะคะ จะคือจะไม่อวบมาก จะอวบประมาณกลางๆอะค่ะ ใบที่จะโค้งสีเขียวสม่ำเสมอ อาจจะมีแมลงเล็กน้อยไม่เป็นไรนะคะ และวิธีการเลือกนะคะ ถ้าซื้อเป็นแบบถุงชำเนี่ยจะมีข้อดีก็คือสามารถที่จะเลี้ยงไว้ต่อได้ค่ะ จนกว่าจะมีฝนตกชุบเนี่ยค่ะ ปลูกเป็นแบบถุงชำเนี่ยนะคะ ก็คือเหมือนรากเขาเจริญแล้วค่ะ เวลาเอาไปปลูกเนี่ยก็จะรอดง่ายขึ้น แล้วก็มาดูวิธีการปลูกนะคะ ก็เราอันนี้ส้มจะปลูกเป็นปลูกแซมในสวนนะคะ หรือว่าถ้าเป็นปลูกสวนใหม่เนี่ยก็ใช้วิธีประมาณนี้ได้ค่ะ โดยพื้นที่ในการปลูกระยะห่างจากน้ำนะคะ จะอยู่ประมาณหนึ่งเมตรค่ะ คือเป็นช่วงที่น้ำอาจจะท่วมไม่ถึง แล้วก็รากเขาหากินได้ดีค่ะ เวลาขุดหลุมไปนะคะ ก็คือไม่ต้องฟิกมากค่ะ ก็จะอยู่ประมาณเนี่ยค่ะ แปดสิบ เซนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือประมาณสองจอบ ลงไปนะคะ ขุดหลุมให้เขากว้างๆ กว้างๆค่ะ เพราะว่าเวลาเรารดน้ำหรือใส่ปุ๋ยเนี่ย เขาจะได้อยู่ภายในหลุมค่ะ ในการรองก้นหลุมเนี่ยอาจจะไม่ต้องรองก็ได้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาใส่ปุ๋ยหลังจากปลูกเสร็จไปแล้วค่ะ เวลาตรงยอดนะคะ จะมีตรงเนี้ยให้หันไปทางเดียวกันค่ะ เพื่อต้นที่ สูงสมัยสม่ำเสมอ แล้วก็เป็นทางเดียวกัน หรือว่าจะหันไปหาน้ำก็ได้ค่ะ แล้วแต่ความชอบเลย พอเราใส่เข้าไปนะคะ แล้วก็เอา ดินรอบๆอะค่ะ ทำเป็นวงๆไว้ แล้วก็เอาใส่เข้าไปให้เกิดเป็นหลุมที่กว้างขึ้น แล้วเราก็รดน้ำ เนี่ยค่ะ น้ำเขาก็จะอยู่ภายในหลุม เวลาเราใส่ปุ๋ยนะคะ อาจจะใส่เป็นปุ๋ยสูตรสิบห้าก็ได้ค่ะ มาใส่ ขุดหลุมใส่ไว้สักหน่อยหนึ่ง กำมือหนึ่งเล็กๆค่ะ แล้วก็ใส่ทุกสามเดือน ก็คอยมารดน้ำอยู่สม่ำเสมอ นี่ค่ะ เป็นวิธีการปลูกต้นมะพร้าวที่ได้ผลดีค่ะ และระยะห่างของต้นนะคะ ถ้าเป็นสวนใหม่เนี่ยนิยมปลูกกัน หกคูณหก เมตรค่ะ หรือ ห้าคูณหก ก็ได้ แต่ถ้าปลูกแซมเนี่ยก็คือปลูกระหว่างต้นได้เลย เวลาที่พอต้นเนี่ยค่ะเขาดกแล้วหรือให้ผลผลิตแล้วอ่ะ เราก็จะสามารถตัดต้นสูงทิ้งได้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ